โดนมาตลอด4 ปี ธัญญ่าอาร์สยาม สุดช้ำแม่อ้างชื่อทักยืมเงินคนอื่นอีกแล้ว ทั้งที่ให้เดือนละ 30,000 นักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หลังจากที่ทราบว่าคุณแม่ของทักไปยืมเงินอีกแล้ว หลังจากที่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้ว และเธอก็ยอมเป็นลูกอกตัญญูออกมาโพสต์เตือนไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี 2565 ล่าสุดธัญญ่าได้ออกมาโพสต์อีกครั้งโดยระบุว่ามันคงต้องเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่าน ที่แม่หนูทักไปยืมเงินก่อนอื่นต้องบอกตรงนี้นะคะ ว่าหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไร หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงินขอยืมเงินใครและใครให้ยืมหนูขอไม่รับผิดชอบนะคะ และหนูได้ให้เงินเดือนแม่เดือนละ 30,000 ทุกเดือน ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่อง เลือกที่จะทำแบบนี้อีกครั้งขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะพยายามรักตัวเองและเดินหน้าต่อให้ไหวเหมือนทุกครั้งตลอด4 ปีที่เกิดขึ้นมาตลอด